เดี๋ยวเดี๋ยวมาให้เขามาให้ยายทีละคน
มาจัดเลยว่ะ แล้วแป๊บโผล่อะแล้วแป๊บโผล่มาขึ้นแก๊งอะไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะ
เฮ้ยต่อแถวต่อแถวให้เขาหน่อยต่อแถวให้เขาหน่อย
ไอ้เหนียวไอ้ดีอะไรลูก
เลขหกสามเจ็ดครับ
หน้าใหม่ครับหน้าใหม่ครับในวงการ <coughs> เป็นหน้าใหม่อะ อืมไม่ใช่ไมเคนะครับ พี่ชื่ออะไรคะโอ้โหลืมหมดแล้ว ลืมกันหมดแล้วเว้ย
ไอ้เหนียวเอาไอ้นี่มาสองคนลูกเอาดาวมาก่อนสองคน
ดาวเลยวะ
ไอ้หลอดก็ได้ไอ้หลอดได้ไหมไอ้หลอดไอ้บัว
หึ คืออะไรอ่ะ คืออะไรมัน
ดาวดาวไอ้เพื่อนแบบมองไปบนฟ้าเห็นดาวอ่ะ
มันคือเอาคนเข้าแก๊งไม่ใช่เหรอ
แล้วหัวมึงจะโดนดาวเลยทีนี้
เอาคนยืนยันอ่ะมันใช่ปะมันคือคนยืนยันป่ะยาย
แต่มันคือร้องอ่ะมันคือร้องเอาง่าย
ไอ้บัว
เอออย่าเอามาให้กู
มันมันได้กี่คนนับสามเหรอครับหรือสอง
ๆสอง
ไม่เอา กูไม่ค่อยอยู่
ลาไว้ปะ
อะไรนะ มันทำอะไรบ้างยายเอาคนเข้าออกเหรอ
ไม่ค่อยอยู่อย่าเอามา
สำรองกับตัวจริงไง ก็คือต้องสลับอะสมมติคนนี้ไม่มามึงสลับมึงต้องเป็นคนถือแทน
เอา เอาไอ้นี่เลยเอาเอาของกูให้ร้านเลยกัน กูไม่อยากถือ
กูก็อยากให้พวก <laughs> มันทำมันทำยากไหมยายแบบว่าไอ้พวก
สลับอ่ะ
สลับอะยาย
ยากไหมครับยาย
มันทำยากไหม
หวั่นปะอะไรอย่างเงี้ย
มันสลับไม่ได้ถ้าสลับไอ้สล็อตอ่ะคือจะเข้าสล็อตไหนต้องสล็อตนั้นไปตลอดเลย
เอ้า แล้วเหนียวมึงใช่ไหมเนี่ย
ก็เอาดาวมาก่อนหรือไม่ก็
ไม่มันมันสลับตอน
เอา
ดาว
ตอนแบบก่อนเล่นกิจกรรมได้นี่ครับยายใช่ไหม
อ๋อมัน active ได้ถ้า active active ได้แต่ถ้า
เออ
มันมันทำยากไหมยาย
แบบว่า ไม่ยากแกก็ให้คลิกขวา active ง่ายๆ
อ๋องั้นผมเอาแล้ว
ทำที่ไหนก็ได้
ได้ครับได้
กี่คนวะ อ่ะ
มันได้กี่คนอะยาย
สองคนลูกดาวสอง
เก้าสอง
ดาวสองแล้วก็หัวแก๊งหนึ่ง
มึงเอาไปเลย กูขออยู่แบบปกติ
ไอ้คนหนึ่งใครวะ
ไอ้บูก็ได้ไป ไอ้บูเลยบัฟอะใครอยู่บ่อยเอาไป โหแล้วเดินอย่างเงี้ยโอ้ย แล้วเดินอย่างเงี้ย เท่จริงไหม ผมจะเล่นแบบว่าจะไม่ต้องทำอะไร แค่เข้ามาตีลูก
เชิญเข้าเลยลูกไอ้เหนียวเปิดไอ้นี่มา เอฟ สี่ มาแล้วก็ลงทะเบียนแก๊ง
แค่แค่เดียวคนเดียวใช่ไหมยาย
อะไรครับ
ใช่ใช่ลูกไอ้เหนียวเชิญ
อะไรครับพี่วิน
ลงทะเบียนแก๊ง
ผมก็อยู่ตลอดครับ ผมเพิ่งไปวิ่งมาเสร็จ
ไอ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 รักกูชวนมาแล้ว
กดแล้วเนี่ย
นั่นน่ะแล้วก็กดคลิกขวากดคลิกขวาไอ้นี่ให้ให้มันไป moderate ไป
อ๋อโอเคครับได้
เออนั่นแหละแล้วก็อีกคนนึงอ่ะ moderate เออนั่นแหละแล้วก็ไล่เลยลูกเนี่ยน้องๆเนี่ยเอาเข้าเลย
ไป
แล้ว
แยกแยกกันได้แยกสามคน
ดาวได้
น้องพาเข้าทีละคน
มามาแล้วมากูเลยมา
แยกสองแถวก็ได้ลูกเร็วจะได้
ต่อแถวสาม
ไม่ต้องให้ลำบากเหนียวคนเดียว
มีไอเหนียวมีบู
แยกสองสามคนนะแยก
รอเล็กไรหลอด
เลขเหรอเพื่อน
เดี๋ยวทางนั้นนะ
บอกชื่อ
แปดสามศูนย์สี่สองห้า
เลขบอก
ไม่มันมันไม่ต้องบอกเลขเนี่ยมันมีชื่ออยู่แล้วนี่เพื่อน
ชื่อ
แปดสามศูนย์สี่สองห้า
ใครใครอยู่แถวพี่ชื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงทำเป็นไหมเนี่ย
โอเด้งพี่โอเด้ง
กดกด add member เพื่อน
ตีเบ้แอดเหนียว
นะ
โอเคชวนแล้วโอเด้
ไม่ไอ้
กูกดแล้ว
แก๊งหนึ่งกด
ชื่อไอ้ชื่อกู
กดรับด้วยชวนแล้วกดรับด้วยไม่ใช่
กดรับยังไงวะ
เอ้ยไอ้หน้าแก๊ง
ยายยายของผมกรุณาติดต่อ
มันขึ้นรับหน้าจอเลยพี่มันอยู่นะ
มันจะ ขึ้นให้กดรับอ่ะ
ยายยายยายมันกดยังไงไอ้ไอ้แพดเนี่ย
ไม่มึงอยู่ในแก๊งแล้วดิไอ้บูกูเห็น
รับไหนวะ
ใช่ป่าวะเออใช่
ยายผมเชิญคนไม่ได้ยาย
ไม่แล้วทำไมกูชวนโอเด้นไปแล้วมันไม่เข้าวะ
ใช่ไงผม
ไม่ขึ้นเลยพี่
มันมันกดยังไงอ่ะ
เอ้าทำไมไม่ขึ้น
ยายแอปพังยาย
ไม่พัง
แท็บเล็ตยาย iPad พัง
ไอ้เหี้ย iPad พัง
อ่ะชวนมาแล้วชวนแล้วโอเด้นขึ้น
ขึ้นเลยพี่อันนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเค
ไอ้บูมึงเชิญได้ป่ะบู
ชวนไอ้คีระ
ไม่ได้นะมันกดอะไร
กด
ไม่มันกดอะไร
ไอ้ มึงติดมึงติดไอ้นี่หรือเปล่า
ผมติดดาวแล้วเนี่ย
มันดาวอะไร
ผม
ไม่ต้องใกล้ๆเพื่อนใกล้ๆใกล้
ๆ
ขึ้นละมันต้องอยู่ใกล้
อ๋อต้องใกล้ๆใกล้ๆติดแบบติดตัวเลยเพื่อน
อ่ะละอ่ะละมาดิ
ไอแพดมันควักไง
มึงไปไหนอ่ะ
พี่คีระใกล้ๆ
กูอยู่นี่
แถวแถวพี่คีระรอหน่อยนะน่าจะช้านิดนึง
บับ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 วง
กูอยากโยกแถวอ่ะ
ไม่เอาอะไรแล้ว
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเคคนต่อไป
ไหนอ่ะ
โจรครับโจรโจร
เฮ้ย
เร็วเร็ว
พี่หลอด
มันกรุณาติดต่อวัดวัดแคร์เพื่อดำเนินอะไรเนี่ยยาย
ผมหลับได้นะ
จะจูบมันอยู่แล้วนะยายเอ้ย
ลองเปลี่ยน
ได้ยินกูพูดไหมดิ
อุ้ย
ได้ยินได้ยิน
กูบอกว่าจะเพิ่งออกแก๊งมันติดครูดาว
ผมไม่เคยเข้าแก๊ง
ไป
ขึ้นมาโชว์
ไปเหนียวเลยไปเหนียวเลย
ใครมึงออกแก๊งไหนมาเนี่ย
คนต่อไปเลยคนต่อไป
กดไม่ได้วะ
ชื่ออะไร
แล้วพี่หลอดออกแก๊งหรือยังล่ะ
พี่โบ
พี่ออกแก๊งไหนพี่ไม่เคยอยู่แก๊ง
ชวนละ
นู่นเลยมันติด cooldown ยายบอกอยู่นี่
กรุณาติดต่อวอตแคร์เพื่อดำเนินการ
มึงก็เอาคนอื่นก่อนสิ
อ๋อขอขอ
ใครมันไปได้มึงก็เอาคนอื่นก่อน
เฮ้ยแล้วมึงจะมาส่งกูทำไมกูไม่ใช่เด็กดาว
นี่ไงนี่ไงกูกูได้นี้นี้
โอเค
หนูบอกแล้วว่าพี่พี่หลอดติด cooldown
กูดาวอะไรวะ
ชื่อมึงไม่ได้วะหลอด
มึงเคยออกแก๊งหรือเปล่า
ไม่เคยเลยนะยายไม่เคยอยู่แก๊งไหนเลยนะ
เซย่าใครวะ
ของสกาย
ทูทีเท้าสั้นเชิญมาแล้วเชิญมาแล้ว
เออ
พี่เชิญใครพี่
เออกูไปอยู่แก๊งไหนมาเนี่ย
พี่คีระจะไปเชิญแถวพี่เหนียวทำไมล่ะ
เออไม่เป็นไรไม่ไม่มันวนกันมันติดตัวตัวต้อง
พี่ดาวบอกไหมเนี่ย
เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มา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 ใครยังไม่ได้
เฮ้ยโหลโหลโหลไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ไรเทียมทานอะไรขึ้นไม่รู้ไอ้ละ
ฮะ
เมื่อกี้ไรเทียมไรเทียมทานอะไรขึ้นไม่รู้อะ
เออนั่นแหละนั่นแหละเอ้ยมาฮัลโหลทุกคนมามุงพี่มามุงพี่มามุงพี่หน่อย
เก็บไปแล้วอะอันนี้คือ
ใครยังไม่ได้มุงใครยังไม่ได้มุงพี่หน่อย
อยู่ในแก๊ง
ใช่พี่หลอดเปิดกระเป๋าขึ้นมา
ไอ้อันนี้ใครนะ
เปิดกระเป๋าขึ้นมา
แมวครับ
เห็นบัตรแก๊ง
วาวาเชิญแล้ววา
ที่มันเป็นดาวปี
วาเชิญแล้ววา
ก
ติดปีกดาว
โอเคชวนแล้วแมว
เอามาชวนต่อเลย
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
เอามามามาต่อมา
เอาเว้ย
ตีตีอยู่ใครใครตีตีตี
ชื่อแก๊งไอเทลคิดครับผม
ไอ้ควาย
ชื่อนี้อุ้ย
ฮะ
ฮะ
ใครด่าใครอ่ะ
อุ้ย
ใครเป็นไร
เมื่อกี้ใครด่าวะตกใจหมดเลย
ด่าใครอ่ะ
มันด่าใครวะ
ยายไม่ได้ด่าใคร
ไม่มีใครด่ายาย
เอสเอสเชิญมาเลยเอส
ยายไม่ได้ด่าใคร
ด่อะไรวะ
รับแล้วพี่
อ๋อโอเค
คนต่อไป
เออใครได้แล้ว
ไม่ไม่วุ่นวายครับมันมันนิดหน่อยครับ
ไอ้
มีเด็กเยอะ
ก้าเดี๋ยวละ
โอเคชวนละ
ได้แล้วเดินออกหน่อย
stream บ่อยน่าจะเป็นในร้านครับ
เมื่อกี้ใครไม่ได้ลูกใครไม่ได้ที่บอกว่าเขาไม่ได้
ข้าวต้มข้าวต้ม
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ใครใครเข้าไม่ได้
ใครได้แล้วออกหน่อยใครได้แล้วออกหน่อย
มาบ้างนู่นนี่
เมื่อกี้ใครไม่ได้
ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
เมื่อกี้ใครไม่ได้ลูกที่บอกให้ติดต่อบูมแคร์ใครไม่ได้ลูก
ใคร ที่กดรับได้แล้วอ่ะลองเปิดกระเป๋าเช็ครูปที่มันเป็นดาวติดปีกหน่อยนะว่ามันขึ้นบัตรแก๊งยัง
ไอ้คีระ ใครไม่ได้เมื่อกี้ได้แล้วใช่ไหม
ไอ้หลอดได้ยังหลอด
ได้แล้วครับได้แล้ว
เอชวนแล้วเอขึ้นมา
มีไม่มึงมึงไปดูในสล็อตอ่ะมีมีมีใครยังยังไม่อยู่ในสล็อตไหมบอกชื่อเลย
ใครยังไม่ได้บ้างตอนนี้
เอเอขึ้นยังเอ
เฮ้ยใครยังไม่ได้มาวะ
มานี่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 
ไอ้ไอ้ ขาดใคร
เฮ้ย airdrop ทันเว้ย
ไอ้ activate ก่อนไอ้เดี๋ยว activate ให้น้องก่อนถ้าจะหักเข้าไอ้ดอก
อยากเล่น airdrop อยากเล่น
ด่วนด่วนเลยมึงติ๊ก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 เลยมึงติ๊กไม่ได้ยี่ห้าคนลูก
airdrop
activate หมดไม่ได้ด่วนเลย
ครับ
โอเคครับ
ไอ้ไอ้ดาวมัน activate
พี่โฟกัสผมครับ
ช่วยได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอ้
ผมครับหกเดือนนะครับพี่
ทันไหมทันไหมมันครึ่ง
ไม่ไม่
ถึงผมจะ stream บ่อย
เลือกคนด้วยนะที่มีอาวุธอ่ะ
ขอบคุณนะครับพี่
activate ก่อนแล้วลูกเข้า airdrop นะ
ลูกสีอะไรอ่ะลูกสีอะไร
สองคนนี้กูกูไม่ได้วะไอ้เนี่ยไอ้บูลงมาตรงนี้ด้วย
ไปหา
ช่วยช่วยเพื่อนหน่อยไอ้ดาวอ่ะไอ้ดาวมาช่วย activate หน่อย
พี่กีฬาช่วยเพื่อนหน่อยครับ
ไอ้ดาวช่วยหน่อยดาว
โอ้โหไอ้ดาวไม่ทำเลยไอ้เหนียวทำคนเดียวเลยมึงโอ้โห
ไอเหนียวไม่ใช่
ไอ้เหนียวมัน
ดาวช่วยหน่อยดาว
ช่วยมันหน่อย
ตอนนี้ขาดกี่คนวะ
ดาวช่วยหน่อย
สิบเจ็ดแล้วพี่สิบเจ็ดขาด
ดาวยืนหนึ่ง
ขาดขาดแปด
ที่รับมันเอาดาวมันเอาไปเล่นแล้วเปล่าวะ
โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตอนนี้ขาดแปดคนเหรอ
สิบแปดแล้วพี่ตอนนี้สิบแปดแล้วขาดขาดอีกห้า
อ่ะไม่ไม่ตอนนี้เท่าไหร่แล้วติ๊กเพิ่มอีกสอง
แก๊งไรกระเทียมครับไรกระเทียม
พี่สิบเก้า
ได้
เออมันยี่ห้าพอดีพี่
สล็อตขาดสอง
ไอ้ไอ้เอาให้หมดเลยเอาให้หมดไอ้เอาเอา active active ไอ้ active ไป
ใครใครยังไม่อยู่ในแก๊งวะเออครบ
เนี่ยสองคนนี้บูบูเรามากดตรงนี้เรื่องกูกดไม่ได้
เราจะโอเคตอนไหน
คนชื่อเอส
อุ้ยกับ mkk อะครับ mkk ไม่เคยนะครับ
เอาได้ airdrop มันจะมาแล้วเดี๋ยว
ไปสีอะไรอ่ะรีบรีบกดรีบกด
ถ้ากลับ lk กลับ lk กลับเลยครับ mkk
สีอะไรเอ้ยเอ้ย
เอ้ยออก
ออกออกออกไปตีลูกออกไปตีก่อนเข้า airdrop ออกไปตีก่อนเร็ว
มามาด้านหน้ามาด้านหน้ามาด้านหน้า
หลอดจะหมดแล้วหลอดจะหมดแล้ว
ออกมาออกมา
ที่ไหนที่ไหน
สีฟ้า
สีแดงไหมครับสีแดง
เฮ้ย warp ไหนวะ
สีฟ้าเหรอใครได้บอกที
อุ้ยสีแดงเอ็กด้วยมาดิมาดิ
เดี๋ยวพอไอ้
แดงเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่มันมีคนอื่นไม่ได้เหนียว
เอาชิปหายแล้วกูเข้ามาแล้วสิบวิ
สีแดงสีแดง
เร็ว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 
คืออะไร
อุ้ย
พี่ เอฟ ซี เอฟ ซี สีแดง
เฮ้ย
ขวาขวาขวา
ด่วนเลยด่วนเลย
อะไรเนี่ย
พี่ เอฟ ซี สีแดง เอฟ ซี สีแดงพี่
โอ้ยชิบหาย
อันนี้นี่นี่เพิ่ง
งานมั่วตัวงานมั่วตรงกันเลยว่ะ
ไม่อ๋อจับคู่จับคู่
เฮ้ยเข้าไม่ได้ว่ะ
ไม่ทันไง
ออกไหมออกไหมมีออกไหม
ไม่มีออกปะวะ
ไม่ไม่ไม่มีเพื่อนไม่มีมี
เราเร่งไปนะ
มีแต่ตายแล้วกด R
เร่งตัวเองไปนะ
เดี๋ยวมีสี่ทุ่มอีกสี่ทุ่ม
คนไม่เข้าแก๊ง
ไหนวะอยู่นู่นมาวะ
เราอยู่คนละฝั่งใช่ไหมอยู่คนละฝั่งใช่ไหม
ไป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 ยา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 
มันรีบ
ฝั่งนู้นนะพวกเราไม่เอาใช่
เรากลัวไม่ได้เล่นนะเปล่าวะ
อุ้ยอุ้ยเต็มเลย
เรารอนะพี่เรารอ
อุ้ยละเยอะว่ะ
สวยสวยสวยกี่คนมันเนี่ยมึงนับมีครบยี่สิบห้าป่ะเนี่ยจับจับกลุ่มห้าหน่อยดิ
เกินห้าเกินยี่สิบห้าป่ะวะ
ไม่ไม่ไม่เกินเพราะมัน active ไปแค่ยี่สิบห้ากลุ่มห้าหน่อยกลุ่มห้าหน่อยเดี๋ยวดูดิเข้ามาครบป่ะ
กลุ่มห้า
สี่สิบสี่สิบครบ
พี่
เอาเอาดีๆไม่
ไอ้ละละ
กลุ่มกูขาดหนึ่ง
กลุ่ม
กลุ่มกูขาดหนึ่ง
กลุ่มกลุ่มพี่เหนียวคันหนึ่งไปยืนกลุ่มพี่เหนียวหน่อย
โอเคห้าสิบสิบห้า
ไอเทลครับไอเทลมันคนตั้งชื่อแก๊งครับ
ยี่สิบสาม
ก็กูก็มันมีอีกสองคนที่ไม่ได้กูบอกแล้ว
ไม่แต่กู active ไปยี่สิบห้านะ
ไม่กูอะเข้าไม่ได้แล้วก็อีกสองคนที่มีอาวุธอยู่ข้างนอก
อ๋อโอเคเพื่อน
ที่ยังเข้าแก๊งไม่ได้
สี่ทุ่มอีกรอบมั้ง
สี่ทุ่มมีคนหรือเปล่า
เอาว่ะเอาว่ะมาว่ะไรเทียมทานดิวะ
เอ้ยไอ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 วิธีเล่นอ่ะกูเราไม่เคยเล่นด้วยกันอ่ะถ้ามึงชุบอ่ะมึงชุบฝั่งเดียวกันนะที่ที่เดียวกันแล้วแล้วถ้าคนค้ำมันก็คือยืนยืนตรงเพื่อนชุบเลยอย่าให้มันซอยซอยมาโอเคป่ะก็คือชุบอ่ะสมมติถ้ามึงเล่นซ้ายก็คือชุบฝั่งซ้ายชุบกำแพงซ้ายอ่ะถ้าเล่นขวาก็คือชุบกำแพงขวาเล่นฝั่งเดียวให้หมดเลย เวลาชุบหรือเวลาเล่นอ่ะ
ตอนแรกก็เป็นอีกชื่อหนึ่งเว้ยผมบอกให้
โอรีวอลแล้วนะ
แต่มีมีดใครมีอะไรก็พยายามอุ้มเพื่อนก็ได้
พอนั่นนะวอล
รีโอรีรีโตใหม่ดิรีโตใหม่ดิทุกคนเลย
รีโตหน่อยพี่รีโตหน่อย
มันจะช่วยอะไรวะ
มันมันมันเป็นวอล
ไม่ เป็นเป็นวอลแกงเพื่อน
ดีว่ะดีว่ะดี
โอเคไหมฝั่งเดียวนะฝั่งเดียวนะเล่นฝั่งเดียวสมมติถ้าจะเล่นซ้ายก็คือชุบฝั่งซ้ายนะก็คือมึงมึงอย่าหลุดขวาเพราะเดี๋ยวมันแยกโซนกัน
อุ้ยดูไว้ชนะเว้ย
น่าจะดูไว้นะ
เดี๋ยวไปเอาน้องแกงให้หมด
เฮ้ย ไอไอเซตในในไอดอปนี่ใครหมัดเปล่าบ้างวะกี่คนวะมีมีใครไอไอใครวะไอเซตไอเซตใคร
เดี๋ยวผมเอาข้าวให้ไปละ
ไม่มึงเอามาโคเอามาโคปกติ
ไม่ไอ
ออกก่อนนะ
ไอไอไอพวกหมัดอะมึงมึงพยายามวิ่งโฉบโฉบเลยใช่ไหมเพื่อนตายมึงดึงเลยนะ
ใช้แต่ macro FiveM นะที่นั่น
กู
เสถียรว่ะ
กูกูว่าใช้ macro นี้บาลอดทำไงวะ
macro FiveM มาเสถียรว่ะ macro ในเกมนั่นแหละมันมี
กดมันตั้งยังไง
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่บอกทีละขั้นตอน
จบแล้วจบแล้ว
มามามาเซ
เล่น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 แบบปกติมาแล้วเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ฝั่งเดียวนะ ฝั่งเดียวนะสมสมสมมติได้ชุบ
มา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 
มามา
อย่ามืออย่ามือ
เป็นกลุ่มเดียวกันเป็นกลุ่มเดียวกัน
เนี่ยสมมติถ้ามึงจะชุบตรงโคนอ่ะมึงจุ่มตรงโคนเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหันไปชนเล่นหน้ากระดานเลย ถ้ามึงจะชุบตรงโคนอ่ะมึงมันที่ชุบไม่ไม่เยอะอยู่แล้ว ดึงมาชุบตรงโคนนะเห็นโคนตายนี่ไหมเราค้ำอ่ะสมมติถ้าเราโดนอ่ะ ดึงมาค้ำนะ ดีดันดีดันดีอย่าอย่าให้เขาได้พื้นที่เล่นเยอะดันดันซ้าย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 เยอะกว่าซ้ายเยอะกว่า
ซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยมาซ้ายเอ้ยอย่าดูขวาอย่าดูขวามาซ้ายดึงเพื่อนมาซ้ายดึงเพื่อนมาซ้าย
ดึงเพื่อนมาชุบดึงเพื่อนมาชุบ
ดึงซ้ายชุบชุบตรงโคนอย่างเดียว
ชุบซ้ายนะชุบซ้าย
ชุบซ้ายคนนะชุบ
มาเล่นฝั่งซ้ายหน่อยมาเล่นฝั่งซ้าย
ตายอีกหนึ่ง
สิบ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 
อุ้ย ตายสอง
ซ้ายตรงโคนเนี่ยดิ
ไม่ตายเยอะนะสองคนอ่ะ
เพื่อนลมเยอะดึงดึงมาซ้าย
ตายอีกหนึ่งโอ้โดนเหตุ
ไม่คือตรงตรงตัวซุปอ่ะ
โอ้เยอะว่ะเยอะว่ะ ตายตรงนู้นหมดเลยวะ มัวตัวชิบหายเลย airdrop วันแรก มัวตัวจัดอะ จบยังวะ
เลยวอร์มวอร์มวอร์ม
มัวตัวชิบหายเลย
ไม่เมื่อกี้เราเล่นสองฝั่งเลยซ้ายขวาเลยไอ้เหี้ย
ทั้งโคนทั้งจักอะไรเต็มไปหมดอะ
เอาใหม่นะถ้าถ้าชนซ้ายก็คือเล่นฝั่งซ้ายนะไม่ไม่เอาไปชุบขวานะ
มันมากเลยวะ
ไม่เป็นไรค่อยมาซ้อมเถอะ
ปิดเงาดิละ
มันได้ปิดเลยวะ เดี๋ยวทำอะไรให้ก่อน
ปิดเงานี่ทีเด็ดเลย
ไอ้อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ป่าวะ
ไม่สองคนได้เข้ายังไง ไอ้บูบู
เข้าแล้วเข้าแล้ว เสร็จแล้ว
ถ้าถ้าทำอะไรเสร็จเหมือนเราไปแรง
เอาปลด active ออกให้หน่อยดิไอ้เหนียวมันมีไอ้บอสกับไอ้โจรมีอาวุธอะ
โอเค
เอาเดี๋ยวไล่เทียมทานฟังยายก่อนนะลูกนะ อ่า
ครับยาย
ก็คือขึ้นเมื่อกี้ที่ยายไอ้ที่ยายเผลอด่านะยายด่าคนในทีเอสยายขอโทษ เมื่อกี้ยายให้ไอ้พวกให้ไอ้พวกแอดมินมาช่วยรับข้างหน้าเพราะข้างหน้ามันเยอะเห็นไหม
ครับ
โอเคครับ
เออแล้วมันมัวแต่ทะเลาะกันยายขอโทษทีลูก
ครับยาย
ไม่เป็นไรครับยายขำๆ
ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับยาย
ชิว
ยายไม่ได้ด่าหนูนะอ่ะเดี๋ยวจะ
ครับไม่เป็นไรครับยาย
โทนเสียงตะกี้อร่อยอยู่
แล้วก็ โอเคเคลียร์แล้วก็ทีนี้ไอ เวลาเล่นนะลูกคือในส่วนของบูมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเดือดพอจะทราบอยู่ใช่ไหมมันจะเดือดนิดนึงตรงที่ว่า ไม่ว่าจะเรื่องคำบัฟหรือการซื้อเรื่องใดๆก็ตามตรงเนี้ยมันซื้อติดง่ายด้วย แล้วก็เรื่องคำบัฟก็คือด่าได้ พอสมควรด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกอวัยวะเพศชายพวก เอ่อขอโทษนะลูกพวกอีดงอีดอกอะไรพวกนี้อันนี้มันด่าได้ซึ่งอะไรพวกเนี้ยยายอยากให้ไปอ่านเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นใน guidebook ก็ตามหรือว่าในกฎก็ตามยายอยากให้ไปอ่านเพิ่ม
ได้ครับ
ยายครับยายผมถาม
ฟังให้ลูก
สมมติด่ากันใน loop ได้ไหมยายกิจกรรม
ด่าใน loop ใน loop ด่าได้ไหมใน loop มันห้ามบัฟเลยลูก
โอเคครับยาย
คือตอนเนี้ยยายจะพูดอย่างนี้ก่อนคือณตอนเนี้ยเรามี show match ใช่ไหมณตอนเนี้ยยังไม่สามารถมี story ได้ยังไม่สามารถมี story ได้นึกออกไหมก็คือไม่ว่าจะเป็น story เออหลังจบ show match เนี่ยลูกวันที่สามวันที่ยี่สิบห้าวันสุดท้ายของ show match เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยจะสามารถบัฟอะไรก็ตามได้ตรงนี้
ใน loop ด้วยเหรอยาย
ใช่ก็คือบัฟได้ทุกที่
ใน loop ก็บัฟได้นะ
ใช่ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีประกาศมาอีกทีนึงหลังจากจบ show match แต่ว่าต้องเป็นการกระทำหลังจากจบ show match นะลูกนะเพราะว่าตอนนี้มันยังมี show match อยู่
หลอดเมื่อวานเราอย่าไปทำ
ไม่ไม่แป๊บนึง
คือตอนนี้ห้ามคือตอนนี้ห้าม
มีอะไรจะถามเขาถามได้เลยนะถามได้หมดเลยก็ได้ไม่ต้องงงกันอย่าไปถามกันเอง
หรือไม่ว่าตอนนี้นึกไม่ออกจะมาถามยายทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรแต่ทีเนี้ยยายอยากให้ไปดูใน guidebook หรือกฎเนี่ยไปดูเรื่องคำพูดเรื่องการด่าเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีคำที่ด่าได้และด่าไม่ได้ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเครือวัดหลายๆเครือที่ผ่านมานะลูกนะอยากให้อ่านตรงนี้เพิ่มเติม
ได้ครับยาย
เออแล้วก็ในส่วนของชุดมันหนูไปดูใน clothing นะเหนียวอยู่ไหมลูก
ครับครับ
อ่าในในที่เกตเอที่เกต clothing ใน Discord นะลูกนะมันจะมีวันอยู่ว่าเอ่อส่งชุดได้ไม่เกินวันไหนแล้วจะลงวันไหนอันนี้ในเรื่องชุดนะลูกนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเค แล้วก็มันจะมีชุดที่ลงได้สี่ก็เดี๋ยวนี้ไปคุยใน ticket เอาโอเคแล้วก็ที่ยายอยากยายยายอยากจะย้ำก็มีแค่เรื่องคำหยาบเท่านั้นเลยลูก
ได้ครับยาย
โอเคลูกแล้วก็เรื่องที่ว่าสามารถเล่น story ได้เมื่อไหร่อันนี้รอติดตามประกาศอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้ยังเป็น show match อยู่แล้วก็ไอ้ไร้เทียมทานเล่น show match ได้แล้วลูกไปจับมือใครเข้ามาก็ได้อยากจะเล่นกับแก๊งไหนก่อน
ได้ครับยายอันนี้คือไปชวนเขาลองชวน
ได้ไปชวนเขาได้เลยไปชวนว่าเออพี่มาเล่น show match ไหมแล้วก็มาหายาที่บูมแคร์ได้เลยลูก
ได้ครับยายคนไม่ครบก็เล่นได้ใช่ไหมครับยาย
มันต้องขั้นต่ำยี่สิบลูก
อ๋อได้ครับได้ผมครับ
โอเคเรียบร้อยลูกอ่ะอยากย้ายได้
ขอบคุณครับ
มีปัญหาอะไรมาปรึกมาปรึกษาถามยายได้เลย
show match นี่มันเป็นอาวุธกลางใช่ไหมครับยาย
ใช่ลูกจุก show match คืออาวุธอาวุธของแล้วก็อะไรทุกอย่างฟรีหมดลูก
หาหามาแค่รถใช่ไหมครับยาย
เออเอามาแค่รถพอมาแค่รถกับฝีมือพอ
ยายครับผมจะมาติดต่อรับของ
ได้ลูกได้ได้
ยายยายคำด่ายายคำด่า
ให้ไปแล้วครับให้ไปแล้วให้ไปแล้วครับ
พี่หลอดเมื่อวานเราไปบัฟเขาอีกนะพี่
อะไร
รวมเรียนก่อนใช่ไหมพี่
อ่าไปแล้วไปแล้ว
แลนแดงแลนแดงนะ
ไปไปไป